เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ครับ Mazda CX-8 ติดตามมาชมได้ครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมขับวันนี้เป็นรถยนต์ Mazda CX-8 XDL Exclusive ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ ใน ตระกูล Mazda ที่จำหน่ายในประเทศไทยเราตอนนี้แหละครับ เป็นตัวท็อปเป็นตัวที่มีออปชั่นครบถ้วนที่สุด ใน รุ่นของ CX-8 นะครับ เรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในนั้นเนื่องจากคันนี้เป็นตัวท็อปเป็นรถในแบบ SUV นะครับ เป็นรถแบบที่นั่ง 3 แถว เป็น 2 2 2 เป็น 6 ที่นั่ง ที่นั่งคนขับนี่ปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ ที่นั่ง แถว หน้าที่คู่กับคนขับนี่ก็ปรับด้วยไฟฟ้า แถว 2 ก็เป็นที่นั่งแบบ Captain Seat นะครับ ก็คือเป็นที่นั่งเดี่ยวๆ แล้วก็มีคอนโซลกลาง ก็ปรับได้เช่นกันนะครับ ส่วนแถว3นะเป็นที่นั่งคู่กัน 2 ที่นั่ง สามารถปรับพับพนักราบได้นะครับ วางของเมื่อเราไม่ต้องการใช้เป็นที่นั่งสำหรับคนโดยสารนะ ปรับพื้นที่ใช้ได้ตามความต้องการของผู้ใช้รถว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ สำหรับโทนสีที่ ใช้ภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-8 XDL Exclusive ตัวนี้เนี่ย ก็ใช้โทนสีออกแนวเข้มหน่อย ส่วนที่เป็นหนังก็จะเป็นหนังแบบที่เขาเรียกว่าหนังแนปผ้านะครับ สีก็จะออกสี Deep Red ก็คือสีแดงเข้มเข้ม ทึบๆนะครับ ถ้าเป็นสมัยผมก็อาจจะบอกแดงเลือดหมูเข้มเข้ม นะหรือจะเป็นสีแดงปนน้ำตาลก็ตามแต่ แต่ว่าภาษาเขาบอกว่าเป็นสี Deep Red นะครับ แล้วก็มีแซมด้วยโลหะ ที่เขาบอกว่าเป็น Metal Wood สีเงินซาตินโครม ก็ตัดกันให้มันดูโฉบเฉี่ยวดูเก๋ไก๋ ทันสมัยขึ้นมา ด้านบนก็เป็นซันรูฟนะครับ ซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแต่ว่าแผ่นทึบแสงเนี่ยก็ใช้มือเลื่อนเปิดปิดง่ายๆครับนะครับทำงานง่ายๆ ช่องแอร์4ช่องด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงด้านหลังนั่น ผู้ที่นั่งแถวที่2สามารถปรับระดับความเย็นได้ปรับ ความแรงของพัดลมได้ มาตรวัดอ่านง่ายสบายตานะครับ มาตรวัดมาตรฐานทำให้ไม่ต้องมา ปรับกันมากนัก ส่วนจอตรงกลาง Center Display นี่เป็นจอขนาด 8 นิ้ว แล้วก็ระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda CX-8 XDL Exclusive คันนี้เนี่ย มีลำโพงติดตั้งมาให้ 10 ตัว ก็เพียงพอแล้วครับนะครับสำหรับการ ดูหนังฟังเพลงต่างๆคันเกียร์วางเอาไว้ในตำแหน่งที่เอื้อมมือจับได้ง่ายแล้วก็สวิตช์ เร่ง volume หรือว่าเร่งความดังของเครื่องเสียงเนี่ยก็จะอยู่หลังคันเกียร์หน่อยสวิตช์ ต่างๆก็จะอยู่ตรงด้านหลังคันเกียร์นี่รวมทั้งเบรกมือในระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยเป็นสวิตช์สำหรับควบคุมความเร็วคงที่ขณะเดินทางนะครับ Mazda เขาเรียกของเขาว่าเป็น MRCC ก็คือ Mazda Radar Cruise Control แล้วก็ต่อท้ายด้วย With Stop and Go คือเป็น Cruise Control แบบก้าวหน้า Adaptive ที่ควบคุมระยะห่างจากรถคันหน้าได้ แล้วก็สามารถ ควบคุมได้จนถึงระดับ หยุดอยู่กับที่นะครับแล้วก็เคลื่อนตัวออกไป ด้านซ้ายก็เป็นเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธครับสมัยนี้ แล้วก็แน่นอนครับสมัยนี้ เรื่องของ Apple CarPlay Android Auto มันกลายเป็นเรื่องมาตรฐานของรถทั่วๆไปซะแล้ว ใน Mazda คันนี้ก็เช่นกันนะครับ ทุกอย่างจะสรรมาให้แบบเต็มที่ครับ ระบบช่วยในขณะที่ขึ้นเนิน ระบบช่วยการทรงตัวระบบช่วยเบรกครบถ้วนหมดนะฮะ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นั้น CX-8 XDL แน่นอนละครับพอเป็น XDL ก็ต้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv D 2.2 ลิตร เป็นเครื่องยนต์เพลาเลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ4สูบเรียง4วาล์วต่อสูบ หรือว่าเป็นเครื่อง4สูบ16วาล์วนั่นเองแล้วก็วาล์วก็มีระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับเป็น VVT ความกว้างกระบอกสูบก็ 86 มิลลิเมตรระยะชัก 94.3 มิลลิเมตรความจุจริงๆก็ 2,191 ซีซี เป็นที่มาของเครื่อง 2.2 นั่นเองนะครับแรงอัดในกระบอกสูบ 14.4 ต่อ 1 ซึ่งถือว่าไม่สูงมากนักนะครับสำหรับความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ Common Rail กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือ 190 แรงม้า เมื่อทำงานที่ 4,500 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 450 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 2,000 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมด ไปที่เกียร์อัตโนมัติแบบ Skyactiv เป็นเกียร์ออโต้เดินหน้า 6 สปีดนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ ขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อเป็น All Wheel Drive i Active นะครับ ระบบเบรกนั้นเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ พวงมาลัยนั้นก็เป็น Rack and Pinion พร้อมด้วยไฟฟ้ามาช่วยผ่อนแรงนะครับ เป็น Electric Power Assist Steering หรือว่า EPAS นั่นเองนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วย เหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็ช่วงล่าง ด้านหลังก็เป็นอิสระ Multi-Link พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ยางทั้ง 4 ล้อนะครับ เป็นขนาด 225 ซีรีส์ 55 ขอบ 19 นิ้วนะครับ คือ 225/55 R19 ส่วนยางอะไหล่นั้นเป็นแบบ Compact Tire ขนาด T155/80 ขอบ 17 นิ้วครับ เป็นยางหน้าแคบเอาไว้ใช้ในช่วงฉุกเฉิน รถคันนี้ยาวทั้งคัน 4,900 มิลลิเมตร แล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ 1,840 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,730 มิลลิเมตร ระยะของฐานล้อจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 2,930 มิลลิเมตร track หรือว่าความกว้างของล้อคู่หน้าคือ 1,595 มิลลิเมตร ความกว้างของล้อคู่หลังคือ 1,600 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 74 ลิตร น้ำหนักตัวรถนั้นเกือบ 2 ตันครับ คือ 1,924 กิโลกรัม เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้เดินนิ่งเงียบเรียบดีครับ แล้วก็อัตราเร่งดีมาก ผมติดเครื่องออกตัวมานี่ไปแบบนุ่มๆ ไปแบบราบเรียบนะครับ ออกตัวได้ดีทีเดียว แล้วก็ในสภาพการจราจรที่ติดขัดเนี่ย สามารถซอกซอนได้ดีครับ แล้วด้วยความที่มันมีระบบช่วยมากมายนะฮะ ทั้งเรื่องของกล้องรอบคัน น้ำหนักพวงมาลัยที่ลงตัว มันทำให้ขับง่าย การทรงตัวดีครับ นอกจากจะเป็นแบบ all wheel drive ขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยให้ เกิดความมั่นคงในขณะขับเคลื่อนขณะเข้าโค้งนะครับไม่ว่าถนนเปียกถนนแห้งแล้วน้ำหนักพวงมาลัยที่ปรับมาได้ลงตัวเนี่ย มันทำให้ขับได้มั่นใจมากขึ้น ช่วงล่าง ก็เซตมาได้ ผสมผสานดี นุ่มนวลแต่ว่ายัง firm อยู่ นะครับยัง firm สบายๆ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานในเมืองก็ดีครับเดินทางไกล สบายๆด้วยพละกำลัง ด้วยสมรรถนะของรถทั้งในแง่ของการยึดเกาะทั้งในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ เป็นรถที่ น่าสนใจคันหนึ่งครับ รถยนต์ Mazda CX-8 ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเราเอาออกมาจำหน่าย 5 รุ่นย่อยด้วยกันครับ แบ่งเป็นดีเซล 2 รุ่นย่อย แล้วก็เป็นเบนซิน 3 รุ่นย่อย เรียกกันอย่างนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็น CX-8 XDL Exclusive เป็นตัวท็อป ด้วยความที่เป็นตัวท็อปเนี่ยนอกจากจะมีซันรูฟแล้ว ยังเป็นตัวเดียวใน 5 รุ่นย่อย ที่มีระบบขับเคลื่อนแบบ all wheel drive พูดง่ายๆ คือขับเคลื่อน 4 ล้ออยู่ตัวเดียวนะครับ อีก 4 รุ่นย่อยที่เหลือนะขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวนี้ราคาที่เขาตั้งเอาไว้ 2,199,000 บาท ถ้าเป็นตัวดีเซล XDL เฉยๆ เป็นแบบ 7 ที่นั่งขับเคลื่อน 2 ล้อนั้นน่ะ 1,849,000 บาท คือถูกลงไปประมาณ 350,000 บาท ส่วนตัวเบนซินอีก 3 รุ่นย่อยนั้นเนี่ย ราคาว่ากันตั้งแต่ 1,699,000 ลงมาจนถึง 1,549,000 มีทั้ง 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งก็เลือกกันเอาตามความเหมาะสมกับสภาพการใช้งานของแต่ละคน แต่ว่าผมอยากจะพูดถึงตัวนี้ที่ผมกำลังขับมาเนี่ย หน้าตาตะแกรงหน้าดูสดใสสดสวยทีเดียวครับ ออกแนวสปอร์ตทั้งภายนอกภายใน แล้วขับมาแล้วบอกตรงๆว่า ถ้าไม่อยู่ที่ห้องโดยสารที่มันใหญ่โอโถงเนี่ย มันให้อารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตแบบ MX ทั้งอัตราเร่ง ทั้งเสียงของท่อไอเสียนะครับที่เครื่องยนต์มันขับผ่านมาเนี่ย มันให้อารมณ์รวมทั้งความคมกริบของพวงมาลัย แล้วก็การขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ all wheel drive เนี่ยมันให้อารมณ์ในการขับเหมือนขับรถสปอร์ตจริงๆ ขับได้สนุก หนึบ นุ่มนวลทรงตัวดี 2,199,000 บาทเนี่ย ถ้ามองเผินๆอาจจะดูว่าแหม มันสูงโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเทียบกับ CX-8 ด้วยกันตัวอื่น แต่ขับเข้าจริงๆแล้วผมว่าสนุกและคุ้มค่าครับ